สวัสดีค่ะทุกคนแนตตี้ hokkaido นะคะ วันนี้แนทอยู่ที่ muroran ค่ะ muroran นะคะ
วันนี้เรามาอยู่ที่เมือง muroran ค่ะ เป็นเมืองท่าเรือที่เงียบสงบแบบไม่มีคนเลยนะคะ ที่มีก็คงจะเป็นคุณป้าที่เดินอยู่ตรงนี้แหละค่ะ รอบนี้แนทเดินทางจากบ้านคิตาฮิโรชิมามา muroran นะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่เพื่อนๆทราบไหมคะ นั่งรถไฟจากสถานีซัปโปโรก็ชั่วโมงครึ่งเช่นเดียวกันค่ะ มันแล้วแต่ว่าเรานั่งรถไฟแบบเร็วระดับไหนนะคะ สถานีมูโรรันถูกประกาศว่าเป็นสถานีที่ไม่มีคนตั้งแต่วันที่
เดินออกเองจ้ะ
1 ตุลาคมปี 2024 แต่ไม่ใช่ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ สามารถเดินทางไปมาได้ปกติ เพียงแค่ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ค่ะ และที่แรกที่แนทพามาก็คือเป็นคาเฟ่ชื่อร้านเอโคคุคัน เป็นร้านที่ใน Google เขาได้รีวิว 4.1 และเป็นร้านเดียวที่เปิดตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ
<laughs> どこでもいいですか？ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ร้านชื่อว่าเอโคคุคันนะคะ
และที่เพิ่งรู้ก็คือที่นี่เป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ใน Netflix เรื่องเกินจะเอ่ยคำลา
坂口健太郎。
ดารามาจริงด้วย นี่ไงเด็ดฟิก
พูดคุยกันสักพักแนทก็สั่งกาแฟ1แก้วพร้อมกับชีสเค้กมาลองชิมสักหน่อยค่ะ
ก็อันนี้มาด้วยความบังเอิญเจอนะคะ เปิดมาแล้ว 60 ปีตั้งแต่รุ่นโชวะเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาชิม
คุณป้ามีแซวนิดนึงนะคะ
เข้มมาก ใครที่กินกาแฟไม่เข้มนะ แนะนำให้ใส่น้ำตาลกับนม แต่ว่าแนทกินกาแฟเข้ม เพราะตอนนี้ต้องการ เข้มๆ อันนี้เป็นชีสเค้กนะคะ ของคุณป้าเขา เป็นชีสเค้กค่ะ แล้วก็มีบลูเบอร์รี่อยู่ข้างบนนะคะ มาชิมนิดนึงนะคะ เอาตรงบลูเบอร์รี่ ดูพายนะ มันจะเล็กนิดเดียวเองอะมีอยู่เนื้อนิดเดียวแล้วที่เหลือเป็นชีสหมดเลย มีบลูเบอร์รี่ดีมาก มันตัดเลี่ยนเนื้อชอบชีสอยู่แล้วนะ อร่อย
2階もあるんですよ。
นี่ไก่หมูอร่อย
ไหนๆคุณป้าก็เชื้อเชิญขึ้นไปดูข้างบนกันสักหน่อยนะคะ
สีแดงหมดเลย มันจะเป็นที่นั่งแบบนี้ 4 คนทั้งหมด ใครที่แบบมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ อยากจะ private นิดนึง ตรงนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะここから八幡宮歩いていたら
が175段ぐらいあります。
175。
数えたことないけど、私で3回ぐらい休む。
ありがとうございます。
なんかパワースポットみたいですね。
そうですね。はい、これからパワーもらいます。ร้านอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็เริ่มเดินขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะคะ ก็เดินขึ้นไปมีร้านอาหารจีนด้วยตรงนี้นะคะ นี่นะทุกคน 170 กว่าก้าวเรามานับกัน 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12 13 1 2 13ก้าวก็ท้อแล้วอ่ะ เราต้องไปให้ถึง power squat 4 5 16 9 20 11 12 13 14 5 26 7 8 9 30 31
หยุดพักแล้วหนึ่งค่ะ พักครั้งที่2 73 4 6 7 7 7 8 7 9 80ขั้นที่116พักครั้งที่3 8 9ยังมีอีกทุกคน179 9ยังมีอีกนะ180 81 2 3 4 5 8 6 8 7 8 8 8 9เข้าประตูเทพแล้วต้องทำความเคารพและอย่าเดินตรงกลางนะคะทุกคน
ศาลเจ้าแห่งนี้คือฮาจิมังกูเป็นศาลเจ้าที่บูชาเทพฮาจิมันนะคะ ผู้ปกครองประเทศญี่ปุ่นมาตั้งแต่โบราณกาลและคน muroran เขามักจะมาขอพรเรื่องความปลอดภัย และความเป็นสิริมงคลกันที่นี่ตั้งแต่สมัยเมืองยังเริ่มสร้างใหม่ๆค่ะ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบ แล้วก็มี feel แบบ local อย่างแท้จริงมากๆค่ะ
เดี๋ยวทำความเคารพก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรามาเตรียมเหรียญ5 เยนเพื่อไปไหว้เจ้ากันนะคะ การไหว้ศาลเจ้าแบบมาตรฐาน ก่อนอื่นนัดขอส่งสวยกันนะคะ จากนั้นให้โค้ง 90 องศา 2 ครั้ง ตบมือ 2 ครั้ง ตั้งใจอธิษฐาน โค้ง 1 ครั้งเป็นอันจบพิธีค่ะ
นี่ทุกคนที่เมืองนี้สัญลักษณ์มันคือปลาวาฬเนาะ ไอตัวเอ็มอะของวัดเนี้ยก็เลยเป็นรูปปลาวาฬน่ารักมากเลยอะ
ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชมเมือง muroran เป็นเมืองหนึ่งที่ดังมากๆเรื่องปลาวาฬนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมก็จะมีทัวร์มาชมปลาวาฬปาโลมานะคะ โดยการขึ้นเรือไปส่องน้องใกล้ๆค่ะ ใครสนใจทริปดีๆแบบนี้ทักหาแนทได้เลยนะคะ
ใครที่แบบทำบุญแล้วรู้สึกว่ากลัวไปไม่ถึงก็มาเขียนเอ็มมาขอพรแล้วกันนะคะ ไหนๆก็มาแล้วทุกคนขอซื้อโอมาโมริ จากตรงนี้นิดนึงนะคะ โอมาโมริเขาน่ารักมากเลยเป็นรูปปลาวาฬด้วยค่ะทุกคนค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการเดินทางนะคะ เพราะว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองที่แบบว่าแบบชาวประมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องเดินทางเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านผู้ชมแนทก็เลยซื้ออันนี้มานะคะ เป็นรูปปลาวาฬน่ารักมากเลย เรียกทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะทั้งหมด 196 ขั้น เพื่อนๆมาแล้วเดินขึ้นไป เพื่อนๆก็จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วค่ะ จากสถานี muroran นัดก็มาต่อที่ฮิกาชิ muroran ค่ะ ที่นี่จะค่อนข้างใหม่กว่าคนใช้บริการเยอะกว่านะคะ จากตรงนี้นะจะนั่งรถบัสโดนันบัสนะคะ ไปที่แหลมจิกคิวค่ะ จิกคิวก็แปลว่ารูปโลกแบบนี้แหละค่ะ จิกคิวมิซากิหรือแหลมจิกคิวนะคะ เป็นจุดชมวิวที่ดังที่สุดในเมือง muroran ของ hokkaido ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงประมาณ 130 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล จุดถ่ายรูปที่สำคัญก็จะเป็นเจ้าประภาคารตรงนี้นะคะ และที่นี่มีระฆัง Bell of Happiness ให้เราตีด้วยค่ะ
เห็นไหมเป็นรูปโลก เดี๋ยวเราสั่งตัวไก่ย่างแล้วก็ไข่นะคะ ไข่นกกระทาย่าง มาแล้วไก่ย่าง muroran ยากิโทริ นี่ อาริกาโตไซมัสหมูมากกว่าแล้วมันไม่ใช่ไก่ โดนคุณลุงหลอกดาวแล้ว
เพื่อนๆอาจจะแปลกใจนะคะ สั่งยากิโทริทำไมได้บุตตายากิมาได้ดูรายการทีวีนะคะ เขาบอกว่าช่วงสงครามโลกเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ไก่หายากหมูหาง่ายกว่า ช่วงนั้นมีการใช้หนังหมูมาทำเป็นรองเท้าให้ทหารทำให้ราคาเนื้อหมูตอนนั้นถูกกว่าเนื้อไก่ทางเนื้อหมูเองก็ให้พลังงานและไขมันมากกว่าเนื้อไก่
รวม
เพื่อนๆทราบไหมคะ ประวัติศาสตร์ของยากิโทริเริ่มต้นตั้งแต่ปลายเอโดะที่จุดเริ่มต้นคือผู้คนนำไก่บ้านมาทำเป็นไก่ย่างในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2หมูหาง่ายกว่าในบางพื้นที่
และ
เช่น muroran นี่เองค่ะ สูตรของ muroran คือหมูย่างที่ราดซอสหวานๆเค็มๆ มีหัวหอมคั่นอยู่ตรงกลางซอสคาราชิให้เราจิ้ม
มี
แล้วถ้ามา muroran ทั้งทีของที่ทานคู่กับยากิโทริที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่นกกระทานั่นเองค่ะเพื่อนๆ
うずら
และนี่คือการกินไข่นกกระทาแบบชาว
入れるやつ。マヨネーズ。
muroran นะคะ ก็คือเป็นไข่นกกระทาต้มที่มีซอสหวานๆเค็มๆราดนะคะ
มายองเนสนะทุกคนค่ะ มายองเนสที่ใส่ พริกนิดนึงไม่เผ็ด นี่เราลองมาชิมไก่ย่าง muroran รสชาติเป็นไง ซอสกำลังดีไม่หวานนะทุกคน เราจิ้มกับคาราชิดูนะ ใช่เผ็ดเหมือนวาซาบิ เผ็ดหน่อยๆ อร่อยดี กินหมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะลงจากแหลมจิคิวนะคะ แล้วก็ลงไปข้างล่าง แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราไปจัดเต็มที่อิซากายะกันค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันนะคะทุกคนวันนี้เดี๋ยวนะจะพาไปกินซีฟู้ดไหนๆก็อยู่ตรงทะเลแล้วนะคะ
ใช่ค่ะที่สถานี muroran นะคะ เป็นสถานีเก่าแก่ที่ผู้คนไม่ค่อยอยู่กันเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็ติดชายทะเล เพราะฉะนั้นก็จะมีอาหารทะเล และเนื่องจากวันนี้เป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ร้านอาหารที่เปิดมีจำนวนน้อยมาก และเนทก็เดินมาเจอร้านนี้โดยบังเอิญค่ะ
มีตา
ね、ホッキ貝。
พอเข้ามาร้านนี้ก็ขอสั่งซาชิมิไว้เลยละกันนะคะ และก็มีเมนูอื่นๆ และที่คุณป้าแนะนำเลยก็คือข้าวหน้าปลาไหลค่ะ แต่ว่าก็มีเมนูอื่นๆที่อยากลองเช่นกันนะคะ อย่างเมนูต้ม เมนูทอด
美味しいですよ。汁の方これに入れて飲んで。
あ
で、これをお箸でつまんで食べて。
うん。
ね。
ありがとう。はい、ありがとうございます。ปีกนกนะคะทุกคนค่ะ จัดการกับวาซาบิก่อน อืม อร่อย หวานมากทุกคนอร่อย อร่อยโฮตาเตะหวานมาก มากุโระ
どこの国？
はい。
タイなの？あ、そうなんだ。
<laughs>
うん。
お母さんの店ですか？
うん、違うの。
ああ、
使われてんのね。
うん。
その方も使われてる。うん。
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ ไม่คาวเลยอ่ะสดมาก นี่ปลาขาวๆอืม สดมาก อร่อย มีซอสให้นะคะ อืม อร่อยอ่ะ ขอกินเปล่าๆดู อืม เนื้อปู ปูเป็นปูทุกคน ปูของแท้ กิน2อันได้เลยอ่ะ อร่อยมาก เป็นปลาไหลนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ติดกับตรงนี้ก็ยังมีปลาไหลให้ทานด้วยนะคะ สุกนะ หอมมาก อืม โอ้ กลมกล่อมมากทุกคน อร่อย เหมือนมันมีไส้อ่ะทุกคน นี่เป็นเหมือน ไส้ปลาไหล เพิ่งเคยกินนะเนี่ยมีความขมหน่อยๆ อันนี้เหมือนไข่ อุ้ย ไข่ตุ๋นไหม รสชาติไลท์ๆ อร่อยมากทุกคน อร่อยจริง อร่อยจริงเนื้อนิ่ม เนียนมาก อร่อย อร่อยมาก กำลังดีด้วยจานมินินะคะ สำหรับสายที่แบบครอบครัวมีคนที่อยากกินอะไรหลายๆอย่างรวมกันนะ ร้านนี้คือเหมาะมาก แล้วก็คุณป้าเจ้านายน่ารักมาก ถึงแม้เมนูจะไม่มีภาษาอังกฤษนะทุกคน Google Translate เอาจ้ะ <laughs> บอกตามตรงหน่อไม้ฝรั่งสีขาวที่ hokkaido เรามีเยอะมากนะ แต่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เคยกิน
はい、どうぞ。
ありがとうございます
はい。
นี้แนทก็กลับมาที่ฮิกาชิ muroran เหมือนเดิมนะคะ และร้านที่แนทเลือกเข้าชื่อว่าร้าน YakitoriIppei นะคะ เขาก็จะย่างกันสดๆ และที่สำคัญเขามี เจ้านี่ค่ะ ไข่นกกระทาย่างพร้อมเปลือกที่กินกันแบบทั้งเปลือกเลยค่ะ และแน่นอนค่ะแนทก็สั่งสารพัดหมูย่างไก่ย่างตามแบบฉบับที่ร้านเขาแนะนำเลยค่ะ และเจ้านี่แนทเห็นเขารีวิวดังมากคือสุคุเนะพร้อมซอสไข่แดง
อ่ะจิ้มไข่แดงว้า อันนี้คือราเมงสลัดเราต้อง mix ผักกับ ราเมงนะคะ กับเส้นราเมง
เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าราเมงสลัดหรือราเมงสลัดาเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของ hokkaido จุดเด่นเลยเขาใช้เส้นราเมงเส้นสีเหลืองๆที่เราเคยทานในราเมงทั่วไปเนี่ยนะคะ รสชาติมันก็จะมีความเป็นครีมงา มีความเปรี้ยวหวานผสมรวมๆกันนะคะ ได้ความสดชื่น
Original ของเขา
หมูย่างราดซอสสูตรลับของร้านและหอมใหญ่เสียบบนไม้ และทานคู่กับมัสตาร์ดญี่ปุ่นเป็นสไตล์เฉพาะของเมืองนี้เลยค่ะ
อร่อย
มัสตาร์ดเขาใช้ได้เลยไม่เผ็ดเหมือนตอนที่ไปกินที่แหลมจิกคิวเลยค่ะ
อร่อย
ส่วนซึคุเนะหรือหมูปั้นนะคะ เอามาจิ้มกับซอสไข่แดงแล้วก็คาราชิ
กรอบนอกนุ่มใน อร่อยหวานฉ่ำ อร่อยมากทุกคน ทุกคนเขาบอกว่าอันเนี้ยกินทั้งเปลือกได้เลย จริงๆ すみません。これそのまま食べれる。本当。ลองดู แปลกดีแต่ว่าก็อร่อยด้วย อร่อยทุกคน แปลกแต่อร่อยมาก
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของแนทนะคะ จะได้เอาไปบอกต่อเพื่อนๆ หรือว่าลูกทัวร์ของแนทนั่นเองค่ะ ว่ามันอร่อยเป็นยังไงบ้างนะคะ ความที่ข้างนอกมันมีความกรอบข้างนอกของเปลือกนะคะ เปลือกมันไม่แข็งนะ มันบาง เขาย่างออกมาได้ดี แล้วแนทชอบมากๆเลยของร้านนี้คือซอสค่ะ
すみません。レモンサワー一つで。
และแน่นอนการมาร้านแบบนี้ก็ต้องสั่งเครื่องดื่มเล็กน้อย และถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ชอบทานหวานสามารถสั่งไก่ย่างหมูย่างโดยที่ไม่ต้องเอาซอสก็ได้ เขาก็จะโรยเกลือมาให้เราแบบนี้ ซึ่งราคาก็ไม่แพงเริ่มต้นที่ไม้ละ190 เยนเท่านั้น ทานเสร็จแล้วแนทพามาดูโรงแรมที่แนทพักคืนนี้ชื่อโรงแรมรูทอินนะคะ อยู่ใกล้ๆกับสถานีฮิกาชิโมโรรัน ในตู้เสื้อผ้านะคะ เขาก็จะแค่ประมาณนี้มีที่ฉีดเสื้อผ้ามีชุดนอนนะคะ ห้องน้ำก็จะเหมือนทั่วไปมีอ่างมี toilet นะคะ ก็ถือว่าสะอาดดีนะคะ แล้วก็มีแชมพูยาสระผมแปรงสีฟัน amenity ครบนะคะ นี่แปรงสีฟัน ยาสีฟันที่โกนหนวด นะคะ แล้วก็อันนี้สปองจิก็คือแบบเหมือนฟองน้ำเอาไว้อาบน้ำ รองเท้าเดินห้องกระจกอยู่ตรงนี้ เตียงประมาณนี้ค่ะ ตรงเตียงก็ มีที่ชาร์จแบต ที่ฟอกอากาศ มีไดร์เป่าผม มีกาน้ำให้ มีชาสองแบบนะคะ ไม่มีน้ำนะคะ ที่นี่มีออนเซ็นนะคะ ตอนที่เน็ตมาก็คือไม่มีคนเลยนะคะ ก็เลยแอบถ่ายมาให้ได้นิดนึงค่ะ แล้วพรุ่งนี้เน็ตก็ต้องไปรับผู้โดยสารที่มาจากทางเรือนะคะ เพื่อนๆทราบไหมว่าเมือง muroran เนี่ยเป็นเมืองที่มีท่าเรือหลักถึง 4 ท่าเรือเลยนะ และท่าเรือที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็คือชุคุจุนะคะ เป็นท่าเรือที่อยู่ฝั่งตอนเหนือของเมือง muroran ค่ะ เดี๋ยวเน็ตทำงานเสร็จแล้วพาเพื่อนๆไปทานของอร่อยต่อนะคะ ตอนนี้นะเพิ่งเลิกงานนะคะ พอดีรับลูกค้าบนเรือขึ้นรถบัสไปเที่ยวค่ะ รอบนี้ไม่ได้เป็นไกด์นะคะ อาหารขึ้นชื่ออีกอันหนึ่งที่แนทรู้สึกว่ากินดีไม่กินดีวะ มันรู้สึกแบบว่า คือแนทเคยกินราเมงที่มันเป็นราเมงปกติ พวกโชยุราเมง ชิโอราเมง มิโซะราเมง แต่เมืองเนี้ยเพื่อนๆรู้ไหม เขาขึ้นชื่อเรื่องแกงกะหรี่ราเมงจ้า คือนั้นอะ มาหลายครั้งแล้วนะ แต่นั้นก็คิดอยู่ว่าฉันควรกินหรือไม่ควรกินดี เพราะว่ามันเป็นราเมงแกงกะหรี่อะ มันต้องแบบ เขารู้สึกมันเหมือนไม่อร่อย เพราะเคยกินครั้งหนึ่งที่ออนเซ็นนะมันไม่อร่อยเลย แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆอะเมืองนี้เขาดังใช่ไหม ไปกินสักนิดดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ
ร้านที่แนทพามานะคะ เดินมาทางดองกี้จากสถานีฮิกาชิโมโรรันค่ะ เป็นอีกร้านหนึ่งที่บังเอิญเจอเช่นเดียวกันนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เน็ตกำลังจะไปกินแกงกะหรี่ราเมงที่ร้านราเมงนะคะ ต้องต่อสู้กับความหนาวเพราะตอนนี้ประมาณ 8 องศา ชื่อร้าน ราเมงเกี๊ยวซ่า จูฮาจิบังไปเลยนะ สั่งราเมงแกงกะหรี่กับเกี๊ยวซ่าไปนะคะ ตอนนี้อากาศมันหนาวมากเลยก็เลยสั่งเหล้า โอซาเกะร้อนมานะคะ วิวดีไหม อยู่หน้าห้องน้ำ <laughs> ซาเกะร้อนจ้า ใช่ จมูกเนี่ย
อืม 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 โออิชิ โออิชิเดส โออิชิเดส <laughs> ลืมโชว์ข้างในเป็นไส้แบบเป็นไส้หมูแล้วก็กะหล่ำปีนะคะ แล้วคือกัดเข้าไปแบบมันมีความจุยซี่นิดนึงなんでここはカレーラーメン人気ですか？
なんか、もう10年ぐらい前から、ちょこっとなんかテレビかなんかでやった。
คุณลุงเจ้าของร้านบอกว่าเมื่อ 10 ปีก่อนนะคะ มีรายการทีวีมาถ่ายทำที่เมือง muroran แล้วก็บอกว่าที่เมืองนี้ค่ะ เป็นเมืองที่ทานราเมงแกงกะหรี่ เหตุผลแรกคือเมืองนี้เป็นเมืองอุตสาหกรรมต้องการอาหารที่ให้พลังงานสูง ซึ่งแกงกะหรี่ราเมงตอบโจทย์ และแน่นอนในปี 1960 มีร้านราเมงที่เป็นผู้บุกเบิกสูตรซุปแกงกะหรี่ที่หอมกลมกล่อมและข้นกว่าราเมงทั่วไป
ว่า มันจะไม่อร่อยแต่มันอร่อยนะทุกคน เส้นใหญ่มากเลยเหมือนเส้นราดหน้าหมี่กรอบแต่ว่านิ่มๆ
うちの自分の子供の嫁さんはマレーシア人。
えー、一緒にマレーシアに住んでるですか？
うん、いや、今、
今日本
日本に、日光に住んでる。
日光にいる。
宇都宮。
คุณลุงเจ้าของร้านพอรู้ว่าแนทเป็นคนไทยนะคะ มาจากไทยเขาก็เลยอวดนิดนึงว่าเขามีหลานเป็นลูกครึ่งนะคะ เพราะว่าลูกสะใภ้เป็นชาวมาเลเซียนะคะ อยู่ด้วยกันที่นิโก้ ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่ให้การต้อนรับด้วยความอบอุ่นมากๆเลยนะคะ คุณลุงใจดีแล้วก็ชวนคุยสนุกมากจนแนทลืมกินข้าวไปเลยนะคะ
ですね。
うん、そうそうそう。
ね、綺麗ね。hokkaido 寒いね。
うん。ね。
うん。เจ้าของร้านน่ารักมากชวนคุยตลอดเลย うん。麺は太いてもちもちして美味しいね。
いや、それね、自家製麺なんか自分で作って。
自家製麺。本当？自分で作ったの？一人でできるの？
できるよ。夜11時ぐらい寝て、朝7時か8時に起きて、2時間あれば麺作れる。
へえ。
見て、もちもちした麺を。みんな喜んでるな。
うん。本当だ。มีความเผ็ดหน่อยๆว่าคนไทยน่าจะชอบ แต่ว่ามันเป็นแกงกะหรี่นะ ตอนแรกคิดบอกตรงๆเลยว่า น่าจะไม่อร่อยอะ แต่ว่าพอมากินแล้วก็โอเคเลย อร่อยใช้ได้ 麺も美味しい。
うん、麺ね。
麺美味しい。
麺はやっぱりね。
新しい冒険すぐに始まるよ。
明日も休みですか？โชคดีมากเลยปกติวันจันทร์เขาหยุดนะ แต่ว่าวันนี้เหมือนเขาแบบไม่มีอะไรทำเขาเลยมาเปิดร้านเลยได้กิน รบกวนเพื่อนๆแค่นิดเดียวค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนทหน่อยนะคะ ถือว่าเป็นทิปแล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะ